ศาลจังหวัดเกาะสมุยจัดกิจกรรมวันสถาปนาศาลยุติธรรม เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2567 ภายในห้องประชุมชั้น 3 ศาลจังหวัดเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดพิธีวันสถาปนาศาลยุติธรรม ประจำปี 2567 ซึ่งเป็นการครบรอบ 142 ปีศาลยุติธรรม โดยจัดให้มีพิธีสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการและลูกจ้างศาลยุติธรรม โดยนายสมเกียรติคำเนตร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดฮอด ช่วยทำงานชั่วคราว ในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเกาะสมุย โดยได้มีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในพิธีได้มีข้าราชการกระทรวงยุติธรรมเข้าร่วมพิธี ประกอบด้วย นายสถาพร ทองคลิ่ง อัยการจังหวัดเกาะสมุย คณะผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำเกาะสมุย ผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดเกาะสมุย คลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมศาลจังหวัดเกาะสมุย เข้าร่วมในพิธี ประวัติศาลยุติธรรม ศาลในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นมีอยู่มากมายหลายศาล กระจายกันอยู่ตามกระทรวงกรมต่างๆ และมีหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดี ต่างพระเนตรพระกาฬแทนพระมหากษัตริย์ ต่อมาเมื่อบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น มีการติดต่อกับชาวต่างชาติ และที่ชาวตะวันตกได้แผ่ขยายเข้ามาทำให้ระบบการศาลไทยมีการเปลี่ยนแปลง มิฉะนั้นอาจเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งกับชาติตะวันตกได้ จึงมีการปฏิรูประบบศาลไทยขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และในโอกาสที่กรุงเทพมหานครมีอายุครบ 100 ปี ซึ่งตรงกับวันที่ 21 เมษายน 2425 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทางขบวนพยุหยาตรา วางศิลาก่อพระฤกษ์อาคารศาลสถิตยุติธรรม และทรงโปรดให้จารึกพระราชปรารภในการจัดตั้งศาลยุติธรรมไว้ในแผ่นเงิน ซึ่งเรียกว่าหิรัญบัฏฝังอยู่ใต้อาคารศาลสถิตยุติธรรม แสดงให้เห็นถึงพระบรมราโชบายในการปกครองแผ่นดินว่า มีพระราชประสงค์ให้จัดตั้งศาลขึ้น เพื่อทำหน้าที่วินิจฉัยชี้ขาดอรรถคดี ทรงเล็งเห็นว่าบ้านเมืองจะอยู่ได้ด้วยความสงบสุข จึงทรงจัดระบบกฎหมายและระเบียบทางการศาลขึ้นใหม่ เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของชาติตะวันตก ในการแก้ไขกฎหมายและปฏิรูประบบศาลยุติธรรม ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นที่ยอมรับของนานาอารยประเทศ จนกระทั่งได้มีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในปี 2540 แยกศาลยุติธรรมออกจากกระทรวงยุติธรรม และพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการศาลยุติธรรมในปี 2543 มาตรา 5 บัญญัติให้มีสำนักงานศาลยุติธรรมเป็นส่วนราชการที่เป็นหน่วยงานอิสระ มีฐานะเป็นนิติบุคคล เมื่อกฎหมายดังกล่าวมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคม 2543 จึงถือว่าศาลยุติธรรมแยกออกจากกระทรวงยุติธรรมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน